ครับสวัสดีครับ พบกันอีกรอบกับซ่อมเกียร์ออโต้นะครับผม วันนี้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ช่างช่างนัทนะ
ครับ
ช่างนัทนี่มาจากไหนยังไงนะ
มาจากสุพรรณครับ
มาจากสุพรรณแล้ว
ช่างแจ็คครับ
ช่างแจ็คช่างแจ็คก็มาที่เดียวกัน
มาจาก ใช่ครับ มาจากสุพรรณเหมือนกันครับ
เออมาเรียนเรียนจบไปแล้ว สองวัน
ครับ
เออไปทำอะไรมั่งสองวัน
ไปซ่อมเกียร์ปาเจโร่ครับหนึ่งลูก แล้วก็ซ่อมเกียร์อเวนซ่าหนึ่งลูก แล้วก็มาด้าสองเครื่องเบนซินอีกหนึ่งลูกครับ
ก็ถือว่า ได้ความรู้ไปใช้งานจริง
ครับ
อ่าแล้วอู่อยู่ตรงไหนยังไงครับผม
อู่อยู่อู่ดีดีออโต้เซอร์วิสครับ อยู่ที่สี่แยกโคโคเท่าก่อนถึงปั๊มปตทครับ
อ่าฝากเบอร์โทรให้เขาไหมหรือยังไง
ครับ มีเบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าห้าเก้าสามสองสามสองห้าห้า ครับ
อ่าก็ลองไปใช้บริการกันฝั่งโน้นนะครับ
ครับ ครับ
หรือถ้าสนใจที่จะมาเรียนซ่อมเกียร์ออโต้ก็อย่าลืมทักมาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า ผมอาจารย์wisitครับ ขอบคุณครับ
ครับ